วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกัน เรามาหยุดที่ปั๊มน้ำมันก่อน แค่ที่อยู่ในรถนู่น เราก็จะไปกันต่อ โอเค ไปเจอกันที่นู่น ที่จะไปเที่ยว ไม่รู้ที่อะไรจำไม่ได้แล้วชื่อ
Oma, ja, ja.
เอ๊ะเกนจีกับเคที่นั่งอยู่ในรถครับ เราจะไปกันแล้ว โอเค ไปต่อ
ไปไหนต่อ
มาขึ้นรถเร็วๆ
แม่ให้รู้
ไปไหนต่อไปเที่ยวสิ เอาถุงเขาบอกมาอันนี้ เต็มรถเลย
อันนี้ย่ำ
นะ
เราทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็เทใส่มือ
ถอดรองเท้าก่อนนะ
แล้วก็ปิดฝา
ใช่
ยังไงอ่ะ
หมุน
แม่มา
วันเราก็เล่นบอก
เอาขา ขามัน
จะไปแล้วเราเดินทางไปเที่ยวกันนะ เรานั่งกองอาญาเลยในรถนี่หลบตำรวจเหมือนกัน
Na één kilometer links aanhouden naar de A zes richting Groningen. เขาเจ้าเก็บอยู่ทั้งเยอรมันทั้งอันนี้ ปลาพักนั่นแน่ยะเพชร ทั้งจะ
อีไปอีทอง
ทั้งจะทั้งจะพักกินได้หรือพักกินบ่ได้ แต่ที่แน่ๆดอกเหลืองๆนั่นกินได้ ต้นนั้น
อากาศ
ผักกาด ที่เขาปลูกเอาเม็ดมันไปเฮ็ดน้ำมันพืช Na één kilometer links aanhouden naar de A zes richting Groningen.
เพลงช้ ใหญ่แม่ไม่เห็นจางใหญ่เลย
อืม
นอนดีกว่า
อากาศดีเนาะเขาปล่อย
แม่ แม่แม่ดูบัว
ปล่อยงัวออกมากินอย่าง
แม่บัว
อืมมันแดด
บัว
งัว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  สวย
แม่นี่ดูโมเลสิมาดูโมเล
อ้า จะดูยังไง มูเลดู แค่นี้ตัวนี้
นี่นี่
อ้าอย่าหันคอกันดิอ้าวเจ็บสิ
ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น
โอ้ยหันจังไดตัวนี้โอ้ยหนึ่งเดือนเนี่ยหมุน โอ้ยตำรวจ
ว้ายโอเคนี่นี่
โอ้ยดอกไม้ก็มีดอกไม้ก็มี
นู่นนู่น นู่น นี่
สวยมากเลย ดอกไม้
มาเลย
โมเดิร์นโมเดิร์น
เราไปเที่ยวกันค่ะวันนี้
แม่ดูมาเลยอยู่ตรงนู้นแม่
เสือหิวเด้ เป็นปีบ่ได้กินเนาะ ไปอยู่บ้านเฮาไปสิซื้อกินในตลาดนัดเนาะ มันบ่แซ่บเลย
ถ้ารูปผ้ายาเฮ็ดนั่นน่ะสิเล่ากันยังได้ยิ้มได้เพิ่นว่าแล้วก็แล้วก็ว่ายายังได้ยิ้มได้หัวได้เพิ่นว่า
เออ เออ
เพิ่นว่ายาบ่ค่อยยิ้มอะเนาะเพิ่นเพิ่นเห็นยาบ่ค่อยยิ้มสินะ
ม่วนนะมื้อนั้นไปม่วนม่วนยังคิดจะเฮ็ดรูปยามใดโอ้มื้อนั้นม่วนแฮง
เพิ่นว่าพายายหมีกินอันพายายพาพาพายายหมีเฮ็ด
สันเขื่อน
เออ
สันทรายมาแต่ไสเนาะสันเขื่อน
กังหันปั่นไฟ
บ่อันอันเขาอันเอาทรายแบบว่าทรายมาเฮ็ดเออเอาทรายมาเฮ็ดเป็น
เขาผลิตไฟฟ้าใส่เองแม่นบ่กังหันตัวนี้
เป็นสันน่ะ สันทรายก็มี
อ๋อขายนำ
อ่านในหนังสือหรือวะ อ่าถ้าหนูเปิดมันก็พังเลย มันก็เล่นไม่ได้เข้าใจไหม เพราะว่ามันไม่ได้ทำ
สะพานมันก็จะเผ็ดงาม
ว้าวนะสวยมาก มาดูมาดู อ่า
แม่น้ำ
โอ้ย โอ้ย รถกระโดด
ทางนี้ก็สวยเลย
สวยมากเลย
แม่น้ำ หอยกันหลายค่ะ
มันติดแข็งโซลาร์เซลล์
แมนอยู่บ่เก่ง เฮาไปอันนั้นแมนอยู่นี่เฮาไปอันนั้นตัว เฮาไปอันดอกไม้ในอันนี้นั่นนะ
แต่ว่ามาจอดปั๊ม มันก็อีก สีบานเย็น อันนี้ชมพูนม นี่ นี่แหละสีชมพู อันนั้นสีบาน
ถึงแล้วสวยมากเลย
ป๊าป๊าไปใส่เหรอ ไปนะ
นี่ เรามาถึงแล้ว นี่ เรือเต็มเลย อืม ไป ตอนนี้เราก็ถึงลงเรือแล้ว เราจะไปล่องแล้ว
เรามาล่องเรือกันพี่น้อง เรามาต่ออี
โอเค
พี สองกันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ อี พี หนึ่งจ้ะ
เรานั่งเรือแล้ว เคดี้นั่งในเรือแล้ว เกนจีนั่งกับพ่อ เกนจีจะขับเรือกับพ่อ ข้างหน้า โอ้ อีหยังวะ ไปเลย ไปเลยอย่าไปเลยแค่นี้มันจะมาล่องเรือเลย แค่นี้จะล่องเรือ อย่าบอกยานี่ก็มัน นี่ เราล่องเรือเลย เราล่องเรือแล้วเนาะเห็นไหม แค่นี้อยู่นี่ แค่นี้อยู่นี่โอเคสนุกมากเลย นี่เราล่องเรือเลย หมุนทางไม่บี เออ เออ เอ้ยเราไปนู่น <laughs> เคดี้ไปด้วย เคดี้ไปขี่เรือด้วย สนุกมากเลย ดูสินู่น <laughs> เออ
เดี๋ยวพอมองงามๆกัน
เคนจิขับเรือเก่งเลย ระวังเป็ดนะลูก เป็ดอยู่ข้างหน้านะ เออ เห็นไหมครับ อืม นี่แน่ เบาๆเบาๆช้าๆช้าๆเราจะไปทางไหนอ่ะ มีเรือมา อือ อือ อุ้ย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 เบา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 
เรื่องไงดิเธอ
เบาเบาๆเด้อไปแห้งเลยที่เลย สาสานี่ที่เลย ส้นไปทั่วทีบทั่วแดนเลยบาทที่นี่ โอ้ย หยุดกันหยุดกันเบรกก่อนเดี๋ยวนะอุ้ย
กินจีบอก it's okay
กูย่านได้เก่งกับน้องนี่ มันไปหนามใหญ่บ่ท่าน
บ่ได้ออกไปทางฝุ่นเนาะ บ่ได้เลี้ยวออกไปทางฝุ่น
คนเกนจิขับเรือดีๆนะเกนจิ
กับย่าย่ายายายต่าง
อันจากนั่งน้ำพอนี่คือจะขับเรือได้เดียนคุณนะ
หอนมองงามๆครับ
ๆตรงนี้ยังว่าทันงามบ่
โอ้โอ้เรือมาเรือมา เรือมาเยอะแยะเลย เรือมาเยอะแยะเลยชนชนชนระวังมือนะยายเพชร
อันนี้ อีพี หนึ่ง เรายังจะมีต่อ อี พี สอง ถ้าชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า